ไอ้ม้าอะไรมึง ไอ้ม้าอะไรมึง ต้นนี้ไม่งามเลยทุกคน จะตายหรือเปล่าไม่รู้ ต้องเอาปุ๋ยบำรุงใบมาใส่เนี่ยปุ๋ยบำรุงใบ ต้องเอาปุ๋ยบำรุงใบมาใส่ จิตใจดีอะไรดีๆก็ตามมาเอาล่ำซำไปปลูกด้วยเดี๋ยวก่อนใจเย็นค่ะ เราทำบ้านก่อน ไม่ล่ำซำล่ำแซะอะไรละ ล่ำซำล่ำแซะ ล่ำซำล่ำแซะ ช่วงนี้วุ่นแต่การขายทุเรียนค่ะทุกคนวุ่นมากกับการขายทุเรียน วุ่นกับการขายทุเรียน อืม เหรออยู่แถวไหนอ่ะอยู่แถวไหน อยู่แถวไหนอยู่แถวไหนขายอยู่แถวไหนมีต้นอะไรบ้าง ขายต้นอะไรบ้าง อืมมาละแม่มาละ อ๋อล่ำซำอย่างเดียว นึกว่าขายหลายอย่าง นึกว่าขายหลายอย่าง เขาให้ไปแล้วนะอาหาร คุณกำพลเขาให้ไปแล้ว คุณกำพลวรรณบุตร เดินออกกำลังกายดีค่ะทุกคนเดินไปเดินมา ออกกำลังกายไป ตามภาษาของเรา สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ แม่เอาถุงอะไรมาอีกไม่รู้ไปเอาถุงอะไรมาอีกไม่รู้ นี่เอากรรไกรมาด้วยนะกรรไกรมาตัดด้วย เออกรรไกรมาตัด ตัดไปตัดมาสรุปหมดหมดทั้งต้น ใบหายเฉด ภาษาบ้านดิฉันก็บอกหายเฉด หมดเฉด ระดับพื้นที่บ้านสวยมาก ตำทุเรียนอร่อยค่ะวันนี้กินส้มตำกับเด็กๆตำส้มตำให้เด็กๆกิน ยายแอดบอกให้ลงมาล่ะ ฮะ อยากได้กรรไกรอันสูงอ่ะเดี๋ยวป้าหาซื้อกรรไกรอันสูงมาดีกว่า ร้านเกษตรแถวนี้มันอยู่ที่ไหนวะ ร้านเกษตร ร้านการเกษตร นี่นะนะแม่ ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นไป ตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่น นี่ตัวอะไรวะ มันดูต้องระวังแมลง ต้องระวังแมลงค่ะทุกคน มันนี่แล้ว เดี๋ยวก็ขึ้น สวัสดีนะคะเก้าร้อยห้าท่านสวัสดีค่ะ เอออยู่กรุงสบาย เรียนจดหมายมาหาคุณพ่อ ไปดูช่วยแอดตี้แอดทำอะไร อร่อยค่ะตำทุเรียนอร่อย แม่ยังไม่หายร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะรักษาตามอาการอยู่ ตอนนี้ใช้คำว่ารักษาตามอาการค่ะ รักษาไปตามอาการ ก็ยังอยู่ในขั้นที่ต้องอยู่กับยาอยู่ดู อยู่ได้เพราะยา ให้คีโมให้อะไร แต่ก็สุขภาพจิตดีก็สุขภาพจิตดีก็ไม่ ไม่มีอะไรให้ต้องปวดหัว เน้นสุขภาพจิต เน้นสุขภาพจิตค่ะขอให้สุขภาพจิตดีอย่างเดียว อย่างอื่นเป็นเรื่องเล็กน้อย ต้องสุขภาพจิตดีกำลังใจดีสุขภาพจิตดี ทุกอย่างก็จะดี โหมันออกใบเยอะแล้วเนี่ยอีพยอม อีพยอมมันเริ่มแตกใบแล้ว เริ่มแตกใบมันสู้มันสู้มันเริ่มแตกใบ รากเริ่มเดินเริ่มสู้ งามสู้กัน อะไรไอ้ตัว ไอ้ขาวไปไหนเนี่ยไอ้ขาวไม่มาด้วยเหรอ ไอ้ขาวมันไปไหน ไอ้ขาวมันไปไหนตัว ต้นไม้สวยขอบคุณค่ะ นะ ทำได้ค่ะทุเรียนเอาทุเรียนไอ้เนี่ยทุเรียนแก่ เอาทุเรียนแก่ค่ะทุเรียนแก่ทุเรียนเนื้อเหลืองแล้วอะเหลืองเหลืองแก่แต่มันยังไม่มันยังไม่สุกอะมันยังแข็งอยู่อะที่เอาเนื้ออ่าเนื้อที่เขาเอาไปทำทุเรียนทอดนั่นแหละค่ะเอามาทำอ่าส้มตำทุเรียนได้ มันจะมันๆกรอบๆอร่อย กินได้ค่ะ กินได้ อร่อยด้วยนะ กว้างมากค่ะพื้นที่สนุกใช้สอยนั่นแหละเดี๋ยวจะเลี้ยงแมว เลี้ยงแมวสักคอกหนึ่ง เลี้ยงแมวสักหกตัว เลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไปค่ะที่เยอะเดี๋ยวจะเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาไป นู่นนะที่เยอะไปถึงตรงนู้นนะเห็นปะ ที่เยอะมากถึงตรงนู้นเลย อันนี้แค่ทำแค่นี้เอง อันนี้แค่ทำแค่นี้เองทุกคนดูที่หน้าบ้านดิฉันอยู่กับทางนู้นน่ะ บ้านนี้อยู่โซนข้างหลังเลยนะบ้าน บ้านอยู่โซนข้างหลังนึง แล้วยังมีข้างหลังแล้วยังมีข้างหลังต่อไปอีกนะบ้านแล้วยังไม่จบนะยังมี ยังมีข้างอะไรนะ ยังมีข้าง ยังมีข้างหลังที่เป็นบ่ออีกอะ เลี้ยงแมวสักหกตัว ซื้อมาแล้วสองตัว เราเข้ามาส่งก่อน ใช่เดี๋ยวทำเป็นแบบ ตรงข้างนี้จะปลูกต้นไม้เล็กๆข้างกำแพงเนี่ยปลูกต้นไม้ แล้วทำแบบ ตัวหนอนน่ะทำแบบฟุตบาทเดิน ได้รอบเลย คาเฟ่น้องแมว รอก่อนนะคะเดี๋ยวจะทำแต่ไม่เลี้ยงเยอะนะสกปรก เลี้ยงเยอะมากไม่ดีสกปรกแมวนี่ต้องสะอาดนะต้องดูแลเขาดี ถ้าเลี้ยงแบบปล่อยๆไม่ดีสุดท้ายมันจะสกปรกบ้านจะสกปรก เพราะว่าแมวเนี่ยเขากลิ่นแรง แมวกลิ่นแรงค่ะอึเขาอะกลิ่นแรง ต้องแบบเลี้ยงแล้วต้องสะอาด ต้องเลี้ยงที่เราดูแลได้เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวต้องเลี้ยงเท่าที่เราดูแลได้เลี้ยงสักสามสี่ตัวเนี้ยพอแล้ว อย่าเลี้ยงเป็นโหลนะอย่าเลี้ยงเป็นโหลนะสกปรก สมัยดิสมัยดิฉันเป็นพระดิฉันเคยไป ดิฉันเคยไปช่วยป้าคนหนึ่งนะแกเลี้ยงแมวแกแอบเลี้ยงด้วยนะเลี้ยงในบ้านน่ะแกเป็นแกเป็นอะไรนะทาวน์โฮมอ่ะ บ้านแกสามชั้นแล้วแกก็แอบเลี้ยงแมวแกสงสารนั่นแหละแล้วแมวอ่ะเป็นยี่สิบตัว ดิฉันเข้าไปในห้องที่เขาเลี้ยงแมวโอ้โหดิฉันเกือบเป็นเกือบสลบเลยนะ เขาเรียกอะไรเขามันมีกลิ่นก๊าซจากจากจากอันเนี้ยก๊าซจาก อุจจาระแมวอะ แอมโมเนียหรือมันเป็นพวกอะไรไม่รู้นะ โอ้โหแบบ โอ้โหเกือบอ้วก เกือบไม่ใช่เกือบอ้วกเกือบเป็นลมอ่ะไปช่วยเขาขนาดใส่แมสสองชั้นนะ ตอนเป็นพระอ่ะ ก็เลยหาโยมซื้อทรายแมวกับซื้ออาหารแมวไปแบบช่วยแกเขาจะชื่อป้าอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ เคยไปเคยไปช่วยแกอยู่ครั้งหนึ่ง อันนั้นน่ะเลี้ยงจนตัวเองลำบากไม่ได้ต้องเลี้ยงแบบพอดี เลี้ยงแบบพอดีพอสองสามตัวอะไรอย่างเงี้ย เราพอดูแลไหว นี่ นี่บ้านนี่บ้าน บ้านน้อยหลังนี้สุขีเหลือเกิน นี่บ้านจ้ะบ้าน บ้านบออาบออา บออานอบ้าน บ้านที่ไม่มีไม้โท บออานอบ้านบ้านที่ไม่มีไม้โทค่ะ บ้านที่ไม่มีไม้โท บ้านที่ไม่มีไม้โท แผ่นป้ายพังหมดแล้ว แผ่นป้ายพังหมดแล้ว เป็นที่ซื้อค่ะแต่มันเป็นที่ของทวด ของพ่อเลี้ยงแม่เขามันเป็นที่ของพ่อเลี้ยงของแม่เขาพ่อบุญธรรมของแม่เขาอะ ทวดเขาจะเขาจะเลี้ยงแม่มาตั้งแต่เด็กๆแต่ไม่ใช่ตานะไม่ใช่ตาแท้ๆนะ เพราะว่าตาเขา เขามีลูกหลายคนน่ะแต่แม่เนี่ยเขาจะมาติดกับทวดคนนี้ก็คือเขาจะดูแลสมัยแม่เป็นเด็กๆสาวๆอะไรอย่างเงี้ยให้เงินให้อะไรดูแล แล้วเขาก็รักเหมือนลูกเหมือนลูกสาว แล้วเขาก็แบ่งที่ให้แม่ครึ่งนึงตรงเนี้ยนะแต่ก่อนนะเขาแบ่งให้ที่ครึ่งนึงแต่ก่อนมันเป็นที่ต่ำมาก ไม่เสียค่าเขียนแปลนค่ะเขาเขียนให้ฟรีเขาเขียนให้ฟรีออกแบบฟรี เขาเขียนแปลนออกแบบฟรี ไม่เสียออกแบบฟรี อืมก็ แล้วเขาก็แบ่งที่ให้ครึ่งหนึ่งตรงนี้แล้วก่อนเป็นสวนยางแบบนี้เลยสวนยาง ที่มันจะต่ำมากเป็นที่สวนยางแบบนี้ แล้วตอนหลังก็ลุงอ่ะเขาเอาที่ไปจำนอง แล้วเขาเอาเงินแล้วเขาไม่มีเงินไปไถ่แล้วเขาก็ที่มันก็ขาด แล้วเจ้าของใหม่เขาก็ประกาศขาย ดิฉันก็เลยไปซื้อกลับคืนมา เขาประกาศขายดิฉันก็เลยไปซื้อกลับคืนมา เขาขายแปดแสนต่อเหลือเจ็ดแสนห้า ต่อเขาเหลือเจ็ดแสนห้าเขาซื้อกลับคืนมา ก็ก็รวมที่เป็นผืนเดียว รวมที่ทั้งหมดเป็นผืนเดียวสามไร่ สามไร่กับหนึ่งงานนิดนิด นิดหน่อยเนี่ยแต่ก่อนเป็นแบบนี้ แต่ก่อนเป็นแบบนี้แต่ก่อนเป็นที่แบบนี้ แต่ก่อนเป็นที่แบบนี้ เป็นที่แบบนี้ ไม่ใช่เจ็ดแสนไร่นิดๆเพราะมันมีที่ดิฉันรวมอยู่ด้วย <coughs> ที่ไร่นิดๆค่ะเพราะว่ามันมีของดีของแม่อยู่แล้วไงมันมีแม่ของแม่อยู่แล้วไร่นึง นี่ไง นี่ไง ที่เดิมมันเป็นแบบนี้แล้วก็ล้อมกำแพง นี่เห็นปะ นี่ นี่ค่ะใช่หันไปทางทิศเนี่ยบ้านหันไปทางทิศเนี่ยทิศเนี้ยไม่รู้เขาเรียกทิศอะไร ทิศเนี้ยหันไปทางทิศเนี้ยเนี่ยหันไปทางทิศเนี้ย เนี่ยหน้าบ้านหน้าบ้าน เนี่ยค่ะหน้าบ้าน หน้าบ้านอยู่ทางนี้ หน้าบ้านจะไม่ได้หันออกถนนนะ หน้าบ้านไม่หันออกถนนนะดิฉันหันหน้าบ้านไปทางนี้เพราะว่าบ้านดิฉันน่ะมันมันแบบ ถ้าถ้าดิฉันสร้างบ้านอย่างเดียวอ่ะดิฉันจะหันขึ้นไปนู่น ดิฉันจะหันขึ้นไปนู่น แต่ว่า ดิฉันหันไปทางนี้ หันไปทางนี้หันไปทางป่านี้ อันนี้ก็เป็นหน้าบ้าน เนี่ยหน้าบ้าน แล้วเดี๋ยวก็ทำกำแพง กำแพงยาวมานี่ ไม่รู้ว่าทิศอะไรไม่รู้อะ ไม่เพราะอะไรค่ะเอาที่สะดวกเลย เอาที่สะดวกเลยเอาเอาประโยชน์ใช้สอย เอาประโยชน์ใช้สอยค่ะ เพราะว่าข้างหลังเนี่ยมันไม่หมดใช่ไหมข้างหลังมันเป็นบ่อน้ำแล้วจะให้บ่อน้ำมันอยู่หลังบ้านอ่ะดิฉันว่ามัน มันไม่ work มันไม่สวยไม่อยากให้มันไม่อยากให้บ้านมันบังตัวบ่อน้ำก็เลยแบบให้มันอยู่ตรงข้างก็แล้วกัน ให้มันอยู่ตรงข้างก็แล้วกัน ไม่อยากให้มันบัง ถ้าสมมติว่าสมมติว่าเราหันหน้าออกถนนใช่ปะ เราหันหน้าออกถนนหลังบ้านเราก็จะเป็นแม่น้ำอย่างเงี้ยมันไม่สวย ก็คือก็เลยอยากหันหันหันบ้านมาทางนี้ แล้วก็ให้บ่อน้ำอ่ะมันอยู่ข้างบ้านไม่ได้อยู่หลังบ้านนะอยู่ข้างบ้าน แบบนี้แล้วก็ปลูกต้นไม้แบบนี้แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็มีพื้นที่หน้าบ้านแบบนี้ หลังบ้านจริงหลังบ้านจริงๆอยู่ตรงนี้หลังบ้านอยู่ฝั่งนี้ค่ะ หลังบ้านอยู่ฝั่งนี้ หลังบ้านอยู่ฝั่งนี้ อันนี้หลังบ้านนี่หลังบ้านนี่ห้องครัวอันนี้ห้องน้ำห้องครัวอันนี้หลังบ้านละตรงเนี้ยเป็นพื้นที่บริเวณ ของหลังบ้านค่ะ นี่อันนี้หลังบ้านพื้นที่หลังบ้าน อันนี้หลังบ้าน วิวสวยหมด วิวสวยหมดเลย วิวสวยหมดอันนี้ข้างบ้าน อันนี้ข้างบ้านข้างบ้านปลูกต้นไม้ไว้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวจะแบบอยากมี feeling แบบว่าเดี๋ยวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไงก็ปล่อยมัน เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวก็จะปล่อย ถ้ามาอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาหินลงเอาหินกรวดลง ให้มันสะอาดสะอาดทำให้มันสะอาดสะอาด แล้วปลูกต้นไม้เพิ่มอีกเยอะๆทำเป็นสวนทำเป็นสวนสวนต้นไม้ แล้วก็จะเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไป เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวไปอะไรไป ที่กว้างๆที่กว้างก็ดีค่ะมันแบบ ที่กว้างก็ดีตอนเย็นๆก็ลงมาอยู่ตรงนี้ได้อันนี้เป็นอีกโซนหนึ่ง ตอนเย็นๆก็ลงมาอยู่ตรงนี้ ลงมาอยู่ที่บ่อน้ำ ได้ออกกำลังกายได้เดินได้มีไม้ผลด้วยปลูกไม้ผลไว้เต็มเลย ปลูกไม้ผลไว้ด้วย เอ่อมันกิ้นค่ะ มันกิ้นขาสั้น มันกิ้น
ทำไมมันขึ้นขาสั้นจังเลย
แม่ไม่รู้จักแมวมันกิ้นค่ะทุกคนนางไม่รู้จักมันกิ้น
โอ้จะสรรหาอะไรมาแล้วนะ
เดี๋ยว แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปซื้อไอ้นี่ไว้ให้มันละ กระบะทรายที่กับที่นอนละ ต้องเตรียมละ เตรียมรับสมาชิกใหม่
แล้วเขาผสมอะไรอ่ะ
น่าจะถ้าไม่พรุ่งนี้ก็วันพุธอะ เลี้ยงปลาคาร์ฟ เลี้ยงปลาคาร์ฟนี่เดี๋ยวจะให้มา เร็ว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 
เมื่อวานมันตายไปตัวหนึ่ง
เออช่างมันเถอะมันก็ตายบ้าง
แล้วมันตายยังไง
หมดอายุไขมันนะ เปลี่ยนใส่น้ำด้วยไงบางทีก็น็อกน้ำ ทุกคนดูน้ำดิน้ำเขียวสวยมากเลยดูดูดูปลาดิฉัน นี่ ไม่ต้องมีความสุขแทนทุกคนก็มีความสุขได้ทุกคนก็อยู่แบบนี้สิ วางแผนดิวางแผนไปวางแผนไปทำทีละนิด ช่วงนี้ยังต้องทำงานประจำอยู่ก็เตรียมเก็บเงินแล้วก็ทำทีละนิด ทำที่บ้านไว้ขุดบ่อไว้ก่อนมีตังก็เริ่มจากการขุดบ่อ การทำโคกทำโคกไว้ทำอะไรไว้ทำสวนไว้ แล้วเดี๋ยวพอเราเบื่อเราเกษียณเมื่อไหร่เราก็กลับบ้าน ค่อยๆทำ ค่อยๆทำไม่ต้องทำทีเดียวค่ะ เราก็ค่อยๆทำ
พอแล้วพอให้เยอะแล้ว
นี่มาแล้วมาแล้ว มาเลยเร็ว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  เร็ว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  มาเร็วลูกเร็ว มาเร็วลูกเร็ว พอแล้ว อิ่มแล้วสิพวกมึง มาแล้ว จันทบุรีค่ะอยู่จันทบุรี นู่นเห็นปลาคาร์ฟไหมนู่น นู่นปลาคาร์ฟปลาใจ ปลาคาร์ฟปลาใจดูดูสวยอุ้ยตัวสวยมากสีส้มสีขาว
มาแล้ว
นู่นสีเหลืองสีเหลือง มีสีทองด้วยนะนู่นน่ะสีทอง สีทอง สีทองสดใส สีทองสดใสค่ะทุกคน เลือกมามีแต่สีสวยๆหลายตัวเลยนะ ที่เลือกมามีแต่สีสวยๆนะหลายๆตัวที่เลือกมา อ้วนสิคะกินดีขนาดนี้ อยู่บ่อดินขนาดนี้มีออกซิเจนให้ด้วย โตเร็วกินอาหารเก่ง โตเร็วกินอาหารเก่ง แมวจะชื่ออะไรสองตัว
ฮะ
สองตัว
สองตัวเลย
ใช่
ไหนว่าตัวเดียววะเธอ
ก็เอามาเขาแนะนำอีกตัวหนึ่ง
ตัวไหนอีกอะ
เป็นเพื่อนกันให้มันเป็นเพื่อนกัน
โอ้
นี่ตัวนี้ตัวนี้ให้ดูทุกคนแป๊บนะเดี๋ยวเอาแมวให้แม่ดูก่อน แมวข้างบ้านมาปี้ ตัวเมียคู่เลย เก็บอาหารก่อนทุกคนเก็บอาหารก่อน เอาเอาแมวให้แม่ดูสีแมว คนขายก็แนะนำเชียร์เก่งมาก เพราะที่แรกถามเขาว่าจะเอาสองตัวไงใช่มันมีเพื่อนกันแล้วตัวหนึ่งมันติดจองดิฉันก็เลยอ่าไม่เป็นไรเหลือตัวหนึ่งก็เลยเอาตัวนั้นแล้วก็ไปไปมามาคุณแพรรี่เนี่ยมีของฟาร์มที่เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็พันธุ์เดียวกันเลยอันนี้เลยเอาน้องไปเป็นเพื่อนกันไหมคะเนี่ยอ้าว ดิฉันเป็นคนแบบเชียร์ขึ้นนะดิฉันบอกก่อนนะ ดิฉันนะเป็นคนเชียร์ขึ้นนะถ้าใครขายของอะขยันแบบขยันเชียร์ได้เงินดิฉันแน่นอน <laughs> จริง ถ้าแบบอยากได้อยู่แล้วนะเชียร์เลยได้ตังค์ ถ้าใครขยันแบบขายของนะขยันแบบ ถ้าภาษาบ้านดิฉันเขาเรียกว่าขยันขยันปะเหลาะ ขยันปะเหลาะได้ตังค์ดิฉันแน่ โอโอนไปแล้วนะไม่มีมัดจำด้วยนะโอนไปให้แล้วทั้งสองตัวเลย เลิศปะล่ะ เลิศปะล่ะ เลิศ เลิศ ต้นนี้ทนแดดทนอะไรจัง ทนแดดทนอะไรจัง โอ้ยสีขาวตัวใหญ่จัง
แล้วเขาอยู่ที่ไหนเนี่ยฟาร์มแมวเนี่ย
พระรามสองมะ
กรุงเทพเหรอ
อืม แต่เขามาส่งส่งถึงที่ส่งฟรี มีผักบุ้งนี่ดีเลยเนาะเหมือนมันชอบอยู่ตามกอผักบุ้งอะ
อืมมัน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 นั่นยังไงมันดูดนมผักบุ้งไง ผักบุ้งจะมีนมผักบุ้งนะ
เหรอ
มันก็ดูดมันกินนำแทะหมดเลยนะ
นี่สีขาวทุกคนสีขาวสวยมากเลยดู นู่นสีขาวเห็นไหมขาวล้วนเลย สีขาวล้วนเลย ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะ ห้า เค นี่เท่าไหร่อ่ะ เค หนึ่งเท่าไหร่อ่ะ เค หนึ่งเท่าไหร่ทุกคน เค หนึ่งเท่าไหร่ เค หนึ่งเท่าไหร่ เค หนึ่งมันเท่าไหร่ อ่าได้ค่ะได้ค่ะใช่ประมาณนั้นเลย ห้า เค สองตัว เค มันพันหนึ่งไม่ใช่เหรอ เออมันต้อง ห้าสิบ เค ไม่ใช่เหรอ ห้าสิบ เค นะคะไม่ใช่ ห้า เค
น่ะเห็นไหมน่ะมันนั่นเห็นไหม มันกระทุงรากผักบุ้งจากตรงนู้นมาตรงนี้จากตรงนี้มาตรงนั้น
เต่าไม่ค่อยขึ้นเลยว่าวันนี้วะ
ก็นู่นน่ะเขาขึ้นเองดุกดักดุกดักอย่างนี้ อิ่มแล้ว
โอ้มาเยอะมากเลยอ่ะอู้เยอะมากเลยเร็ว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  อ่ะเร็ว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  เร็ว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  มาแล้วมาแล้ว
แล้วพรุ่งนี้ไปซื้อที่ไหนต้องไปซื้อเองนั่นด้วยซื้อน้ำยาซักผ้าก็หมด
เออที่จริงวันนี้เราว่าเราจะไปนี้เนาะ ไม่ทันละ เดี๋ยวไปไลฟ์ขายทุเรียนก่อน เออลืมนี่หว่า
ซักผ้าแล้วก็น้ำยาเช็ดพื้นก็หมด
จำได้ค่ะมาเร็ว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 
กระดาษ
มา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 เร็ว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  มาเร็ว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  มาเร็ว เดี๋ยวนะอีตัวอีตัวขาวมันกระทุ้งกอนั่นอยู่
คอยกันนั่นแหละเขาอยู่ตรงนั้นแหละ เย็นนี้ไม่มีอะไรให้เธอกินแล้วเธอ
ไม่กินอะ ดูดูดูเต็มเลย ไปเซเว่น
มีหัวหมูเอาแบบว่ามัน
ไม่เอามันมันมัน
ไม่เอาใช่ไหม
ไป
ไปไป
กลับบ้าน ไอ้ม้า
เอาน้ำฉันก่อน
ไอ้ม้า
เห็นไหมเดินกลับบ้านไปแล้วทำไมอ่ะ
อ่าไม่รู้เงียบไปไอ้ม้า ไอ้ม้า เออ แล้วมึงก็อยู่ตรงไหน เล่นมันเล่นโทรศัพท์เต็มไม่สนใจมันเล่นโทรศัพท์ เดินไปเป็นเพื่อนยายแอดเลยเดี๋ยวป้าขับรถ
เธอเธอจะเหยียบแนวนี้นะดอกไม้แม่กำลังรับ ห้ามเดินแนวในแล้วนะดอกไม้ฉันกำลังรับ
บอกคุณกำพลเลย นู่นไง เดี๋ยวมึงมาอยู่เลยมึงมาเฝ้าบ้านป้าเลย อยู่ไปซะมึง อยู่ตรงไหนอยู่ ที่กว้างขนาดนี้ อยาก อยากอยู่ตรงไหนก็อยู่ไปเลย กว้างขวาง อะไร
ล็อกเนี้ย
ฮะ
ล็อกเนี้ยทำเป็นในนั่นเลยนะ พูดถึงอ่ะ
ทำอะไร
เอาพูดถึงถ้าเธอให้ตามาอยู่ก็ทำล็อกเนี้ยทำห้องให้ตามันได้
ได้แต่ไม่รู้ว่าเขาจะขุดโคขุดอะไรเปล่า ไม่จะว่าจะทำให้มันอยู่ข้างนอก
อ๋อข้างนอก
อยู่นอกโซนกำแพงมันจะได้ดูแลดูอะไรตรงนู้นไง
โอเค
เออใครเข้าใครออกอะไรเงี้ย ตรงนี้เอาไว้ปลูกอันนู้นปลูกนี่เอา มันแดดมันร้อน เนี่ย ก็เรากั้นอันนี้ใช่ไหมล่ะกั้น รั้วปุ๊บแล้วก็โซนข้างหน้ารั้วนั่นแหละให้มันอยู่ให้มันเฝ้าตรงโรงงานโรงอะไรตรงนั้นไป ไม่มีใครอยู่ จะได้ช่วยเฝ้าช่วยดูนู่นดูนี่
แต่มันก็ดีนะมีลูกน้องอยู่ประจำกับเราสักคนมันก็ดี
นี่คล่องแล้วมันคล่องมันแข็งแรง
เออก็เธอใช้ได้สบายไม่เหมือน อย่างคนงานเรามัน เขาก็กลับบ้านกลับช่องก็หมดเหมือนอย่างค่ะ ตะมันอยู่กับเราก็ยังเรียกใช้ได้สบาย
ไปทุกคนดิฉันกลับบ้านก่อนนะ
แย่